สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงการย้ายของดาวอังคารกับดาวศุกร์ควบคู่กันไป เดี๋ยวเรามาดูว่าสำหรับชาวราศีมีนเนี่ย ดาวสองดวงย้ายเนี่ยจะมีผลกระทบอะไรกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ดาวอังคารก่อนเนาะ วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมเนี่ย ดาวอังคารน่ะย้ายจากราศีพฤษภ ไปอยู่ที่ราศีมิถุน ซึ่งราศีมิถุนน่ะมีดาวเจ้าเรือนคือดาวพุธ อังคารอยู่เรือนพุธเนี่ยเขาเรียกว่าคู่วิวาทะคู่ขัดแย้งได้ แล้วดาวอังคารของคุณเป็นเรื่องอย่างไร เป็นเรื่องของ กระดุมพระ การเงินกับ เจ้าเรือนสุภะ ทีนี้ การเงินคุณไปอยู่ที่เรือน พันธุเนี่ย ก็มองว่า คุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่ต้องให้เงินคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องคนในครอบครัวคุณอะแต่คุณให้เขาคือให้ก็อาจจะไม่เต็มจำนวนก็ได้ หรือบางเคส อะไรนะ ให้เงินไปแล้ว อาจจะมีการ ถูกบ่นว่าทำไมให้น้อยก็ได้ เนี่ย ถ้าสมมุตินะ ถ้ามีแบบนี้ก็ขอให้คุณเฉยๆไว้ละกัน อดทนหน่อย หรือบางคนอาจจะถูกบ่นน่ะ พูดง่ายๆ ถูกบ่นก็มี ทำไมไม่ให้เยอะ ไม่ให้จะเอาไปทำนู่นทำนี่ หรือเขาอาจจะมาขอ บางทีเราไม่มีเนี่ย เราก็ไม่สามารถให้เขาได้ อันนี้ต้องพิจารณากันให้ดีๆนะคะว่า ถ้าเราอ่ะไม่ได้มีเงินมากมาย เราช่วยเหลือคนในครอบครัวเราได้ ก็ช่วยเหลือได้พอประมาณ ไม่งั้นถ้าคุณช่วยเขาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ย น้าบอกเลยว่าคุณก็อาจจะมีความเดือดร้อนก็ได้ ทำให้การเงินคุณเองอ่ะ ขาดสภาพคล่องได้เหมือนกันนะคะ ในช่วง สี่สิบห้า วันเนี้ย คิดดูให้ดีๆนะ เวลามีใครเขามา ให้ช่วยเหลือเรื่องการเงินคนในครอบครัวคุณอ่ะ อันนี้นะก็ฝากไว้นะคะ อ่า บางคนจะเอาเงินไปซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน อย่างเช่นอย่างเงี้ย อ่า ไปอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้งอะไรประมาณเนี้ย น้าได้มองว่าบางคนน่ะ อืม ให้ระวังเรื่องของเอกสาร หรือคำพูดคำจาต่างๆ ว่า เราเอกสารเราเนี่ย คือบอกเงื่อนไขสัญญาต่างๆ ให้ระมัดระวังกันให้ดีเหมือนกัน ดูว่าเราจะเสียเปรียบเขาหรือเปล่า แม้กระทั่งคำพูดที่เรา อืม ก็ได้ไปเจอคนที่พูดจาผงผาง พูดจา เอะอะเสียงดัง เราอาจจะไม่พอใจตรงนี้ก็ได้ คือให้ดูของแต่ละคน ว่าเป็นเรื่องอะไร อืม หรือบางคนน่ะ เงินคุณน่ะจะหมดไปการซื้อของเข้าบ้าน หมดไปก็คือ คือจ่ายคนเดียว พูดง่ายจ่ายคนเดียวไม่มีคนช่วยคุณจ่าย คุณก็อาจจะมีการบ่นอะไรเงี้ย อันนี้ คือถ้าเราเป็นคนจ่ายเองเต็มใจที่จ่ายซื้อของเข้าบ้าน เราก็ต้องยอมรับความจริงว่า มันอาจจะทำให้เงินของเราเนี่ย มัน น้อยลงไป อันนี้คือทุกคนก็ต้องไปบริหารการจัดการเรื่องการเงินกันให้ดีๆละกัน หรือบางคนน่ะจะต้องเอาเงินไปซ่อมบ้านก็มีซ่อมรถก็มีนะคะ อันนี้คือดูให้ดีๆนะ ที่ถ้าใครจะไปซ่อมบ้านเนี่ยบอกนิดนึงซ่อมบ้านซ่อมรถ คุณดูให้ดีๆว่าช่างที่คุณไปจ้างน่ะเขาเป็นยังไง ทำอะไรตามสัญญาไหม อันนี้หาหาให้ดูกันให้ดีกันนะบอกกันเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องคู่ขัดแย้งบางทีมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องอะไรอะคำพูดหรือว่าอะไรประมาณเนี้ยว่าช่างเนี่ยเขาพูดจริงไหมอะไรเอ่อตรงไหนเสียไหมอะไรไหม คือถ้าในมุมมองนะ เราเสียเยอะหน่อยเราเข้ารถเข้าศูนย์ดีกว่าไหม หรือเวลาคุณรีโนเวทบ้านอ่ะคุณใช้บริษัทสร้างบ้านที่ที่แบบมีมาตรฐานหน่อยก็ได้ อย่างนั้นเขายังมีรับประกันให้คุณเอง อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนนะคะ ก็แนะนำว่าเนี่ยมันอยู่เงี้ยดาวอังคารอยู่ในเรือนพุธเราก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดการเจรจาต่างๆ รวมถึงเวลาจะพูดอะไรออกไปเนี่ยเราต้องคิดก่อนว่าคำพูดเนี้ยจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขาไม่พอใจหรือเปล่า อันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ทีนี้ดาวอังคารก็เป็นดาวที่เรือนสุภะ สุภะอยู่เรือนพันธุ เขาบอกว่าบางคนเนี่ยจะได้บ้านได้รถได้ที่ดินที่ถูกใจ แต่มันอาจจะมีปัญหาว่าตกลงในเรื่องของราคาไม่ได้ก็ได้ ไม่ได้ดั่งใจตัวเอง คือเหมือนเขาเอาตั้งราคาไว้ เขาอาจจะไม่ลดให้เราก็ได้ หรือมีปัญหาในเรื่องของเอกสารการซื้อขายหรือเปล่า อันนี้คือดูกันให้ดีๆนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้อ่ะหรือตัวคุณเองอ่ะจะต้องเป็นคนดูแลจัดการเรื่องต่างๆภายในครอบครัวคุณอ่ะมันอาจจะทำคุณมีความหงุดหงิดบ้างด้วยเรื่องของอารมณ์เนี่ยอย่าก็อย่าใจร้อน อย่ามุทะลุปัญหาจะไม่เกิดนะภายในครอบครัวคุณเองอ่ะหรือคนในครอบครัวเนี่ยเขาอาจจะพูดอะไรให้คุณไม่สบายใจแต่ทีนี้เราก็ต้องอดทนนะเพราะว่าใน สี่สิบห้า วันมันไม่ได้เป็นทุกวันหรอก บางคนก็เจอที่ต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนเงี้ย อันนี้ก็ถ้ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างเดียวเลย ขอให้อดทนไว้ อย่าใจร้อน ทุกอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ แม้กระทั่งคำพูดเหมือนกันอะถ้าเราพูดจาดี หรือคนตรงข้ามเขาพูดจาไม่ดี เราไม่ต้องสนใจ เอาตัวเราไว้ ยึดหลักตัวเราไว้ พูดจาให้ดี อดทน อย่าใจร้อน นะคิดว่าปัญหาต่างๆจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้นะคะ อันนี้ต้องฝากไว้นะ แล้วทีนี้ที่ดาวศุกร์กันบ้าง ดาวศุกร์อะวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมเนี่ยเขาจะย้ายจากราศีสิงห์ไปอยู่ที่ราศีกัน ได้ตำแหน่ง นิด แล้วก็ เป็นพินทุบาทด้วย นะเลยว่า นิดทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาหมายถึงว่า ต่ำต้อยเสื่อมสภาพ แล้วได้ตำแหน่งพินทุ พินทุบาท พินทุบาทคือความร้อนอกร้อนใจในเรื่องของอะไร เดี๋ยวเรามาดูกัน เท่ากับว่าดาวศุกร์ดวงนี้ จะอยู่ประมาณที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หก ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ แล้วก็ดูว่าของคุณเป็นเรื่องอะไร ชาวราศีมีน เป็นเรื่องของสัจจะ สัจจะ มาอยู่ใน สัจจะกับเรือนสุภะมาอยู่ในปัตตนิ อ่า ทีนี้เรามองเลย เอ่อ คนที่มีคู่แล้วเนี่ย ต้องระวังในเรื่องของ เอ่อ การ มีการน้อยอกน้อยใจกัน มีการ เอ่อ ทุกข์ใจในเรื่องของ ความรัก ก็เลยมองว่า เราก็ต้องคุยกันอะไรกันนะคะ ปัญหาตรงนั้นจะคลี่คลายไปทางที่ดีได้ หรือ ถ้าเรามองในคนโสด คนที่เข้ามาคุยคุณ เนี่ย คนที่เข้ามาคุยคุณเนี่ย มีตำแหน่งเป็นนิจและเป็นพิทุบาท คือมาจากเพื่อน พบจากการเดินทาง หรือการแนะนำของเพื่อน ดูให้ดีๆ ว่าคนเนี้ย เขามีปัญหาเรื่อง การเงินไหม ปัญหาหนี้สินไหม แล้วก็ในเรื่องของความรักของเขาอะ เขาเลิกกับคนเก่าแล้วหรือยัง เป็นทางการแล้วหรือยัง หรือมีโรคประจำตัวก็ได้ อันนี้คือต้องดูดีๆนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวพอดาวศุกร์กับพระราหูเขาเล็งกันเนี่ย มันจะมีแรงดึงดูด เกิดขึ้น แรงดึงดูดนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มองว่ามาจะเป็นเรื่องของ อืม ทำให้ คนสองคนเนี่ย ถ้า ถ้าเรามอง ถ้าน้ามองในรูปของ แรงดึงดูดในเรื่องการ connection ต่างๆเนี่ยนะถือว่าดี แต่ถ้าเป็นแรงดึงดูดเรื่องของเพศตรงข้ามอันเนี้ย อันนี้ต้องระมัดระวังอะ ที่น้าบอกว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง เป็นคนที่ ธุรกิจสีเทาไหม หรือเราไปเจอในที่ กลางคืน พวกผับ พวกบาร์ อันนี้ต้องระมัดระวัง ต้องดูกันให้ดีๆนะคะ แล้วก็คนที่มีคู่ อย่างเงี้ย ถ้ามีแรงดึงดูดเกิดขึ้นน่ะ ในเรื่องเพศตรงข้าม คุณมีคู่แล้ว คุณก็อย่าไปเกี่ยวข้องในเรื่องพวกนี้ จะได้มีปัญหาตามมา มิฉะนั้นเนี่ย มันก็จะมีความ ทุกข์ใจเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ฝากไว้นะคะ สำหรับคน คน คนโสดด้วย คนมีคู่ด้วย และทีเนี้ย ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะใช่ไหม อยู่ในปัตตานี อย่างเงี้ยคนโสดอ่ะ เอ่อ คุณจะได้คู่ครองที่ มีก็มีนิสัยเหมือนคุณพ่อคุณเอง คุณก็ต้องไปดูนะ หรือคนคนนี้เขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ เราก็ไม่รู้ว่าของแต่ละคนมีตำแหน่งเรื่องอะไร แต่หลักๆแล้วให้ระวังไว้นิดก่อน เพราะว่าดาวศุกร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งนิดและเป็นพินทุบาทด้วย เนี่ย ความรัก ปัญหาความรักอาจจะมา อันนี้ก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับ คนโสดกับ คนมีคู่ระมัดระวังกันหน่อย ทีเนี้ยในทาง ในทางโหราศาสตร์ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของการเงินก็ได้ ตัวแทนเรื่องความรักก็ได้ ความรักเราพูดไปแล้ว ทีนี้ถ้าเป็นเรื่องตัวแทนของการเงินนะคิดว่าการเงินคุณ อาจจะมีเงิน อาจจะมีเงินเข้ามา แต่เงินเนี่ย อาจจะได้จากการ connection ต่างๆ คุณก็ต้องไปดูว่า ได้มาอย่างไร แล้วก็บางคนน่ะ การเงินคุณเนี่ย เห็นไหมคะ ดาวศุกร์กับพระราหูเนี่ย ถ้าเรียงกันสัมพันธ์กันเนี่ย ทำให้คุณน่ะ จะใช้เงินไปซื้อในของที่ ที่คุณแต่ละคนลุ่มหลงกันน่ะ อาจจะเป็นเรื่องของอะไรอ่ะ ซื้อของออนไลน์ ไปเที่ยวกลางคืน แล้วก็ ซื้อเหล้า ของสวยของงามก็ได้ สิ่งที่คุณสนใจคุณอยากได้ คุณอาจจะไปหมดหมดเงินไปกับตรงนั้นก็ได้ อันนี้คือต้องระมัดระวังหน่อยนะ เพราะ เอ่อ ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องการเงินกันให้ดีๆอ่ะ ก็ save save กันไว้หน่อยนะ เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันยังไม่ได้ถือว่าดีนะคะ อันนี้นะฝากไว้นะ เพราะว่าอย่างน้อยคนที่มีรายได้ทางเดียวคือเงินเดือนเนี่ย อันเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่าย ซื้อของเอ่อ ฟุ่มเฟือยทั้งหลาย อันนี้ก็คือก็ฝากไว้นะคะสำหรับ ดาวอังคารกับดาวศุกร์ย้ายของชาวราศีมีนก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงก็เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ขอให้ทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ ในคลิปนี้อาจจะมีเสียงอะไรบ้างก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ